150,000 หรือว่าขับ Lambretta เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ครับผมที่ไม่ติดนะครับผมโช้คแข็งจนเกินไปยางเลยก็แล้วกันนะครับผมข้อดีคือกุญแจสวยนะครับผมลืมบอกว่าเอ้ยซึมจริงเว้ย เออว่าซึมจริงนี่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับผมเหมือนกับมันปิด เขาเรียกว่าไม่ CC ที่เขาให้มาเนี่ยเกือบจะ300นะครับผมจ๊อดจัดแน่นะครับผม กราบสวัสดีวัยรุ่น Thailand แดนอธิปไตยนะครับผมวันนี้นะครับ อยู่กับเรากันอีกแล้วนะครับผมใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผม วันนี้ครับเราจะพาไปดูกัน กับตัว X300 นะครับผมวันก่อนนะครับผมไปรีวิวมาคันหนึ่งติดใจไปซื้อมาเลย นะ โอเคครับผมจากที่เราได้ขับx300 ไปนะครับผมเดี๋ยวให้ดูว่าเราขับไปประมาณกี่กิโล จะบอกว่าข้อดีและข้อเสียของ X300 มีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้เราไม่เอาที่ตัวเครื่องก่อนนะ ซื้อมาแล้วหรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะครับผมจะต้องเจอกับอะไรบ้าง หรือว่าข้อดีของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันสำหรับผมนะครับผมหรือว่าจากที่เราได้ไปถามช่าง คนที่ชอบรถแบบนี้นะครับผมอ่ะในราคา 150,000 หรือว่า 160,000 เนี่ย เราจะต้องเจอกับอะไร แล้วก็ข้อเสียที่เราจะต้องรับให้ได้มีอะไรบ้าง ก็แต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องบอกกันเอาไว้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเค ผมเนี่ยทดลองขับไปประมาณ 70 กว่ากิโลนะครับผม คือต้องบอกอย่างนี้ว่า เอาข้อดีก่อนแล้วกันนะครับผมที่ขับไปใน 70 กิโลนี้เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ หรือว่าระยะเวลานาน ก็เอาง่ายๆว่าก่อนที่จะไปซื้อแล้วก็หลังซื้อมาปุ๊บสิ่งแรกที่เราต้องรู้สึกหรือว่าเฮ้ย คนอย่างเราเนี่ยที่ตัดสินใจซื้อรถคลาสสิกแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมขอเอากันที่ข้อดีก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมข้อดีคือกุญแจสวยนะครับผมนี่นะครับผมการออกแบบกุญแจของเขานะครับผมให้มา2ดอกนะครับผมค่ายอื่นอาจจะต้อง ซื้อเพิ่มดอกละ 1,800 นะครับผมแต่ว่า Lambretta ให้มาเลยนะครับผมรูปแบบการออกแบบดีไซน์นะครับผม ก็คล้ายๆกับ Porsche แล้วกันนะครับผมนี่ นะแล้วก็จะมีกุญแจตัวนี้มาให้นะครับผมเผื่อว่าแบตหมดนะครับผมจะได้ ใช้ได้ตรงนี้เลย รูปลักษณ์ครับผมส่วนเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนที่ตัดสินใจซื้อ X300 เนี่ยก็แน่นอนครับผมว่ารูปลักษณ์คลาสสิกแบบนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนตัดสินใจซื้อนะครับผมอันนี้ข้อที่2นะครับผม ส่วนข้อที่3เนี่ย ต้องบอกว่าเรื่องของ CC นะครับผมเรื่องของ CC เนี่ยในราคา 150,000 หรือว่า 160,000 เนี่ย CC ที่เขาให้มาเนี่ยเกือบจะ300นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ207 208 209 ประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้เต็ม300นะครับผมเพราะฉะนั้นการขับขี่ในเมืองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เรียกว่ารถไม่ใหญ่คลาสสิกนะครับผมก็สามารถที่จะขับโฉบเฉี่ยวนะครับผมในเมืองเนี่ยขับง่ายแล้วก็สะดวกมากนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องต่อไปนะครับผมชอบเรื่องนี้ครับผมนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักของตัวรถนะครับผมน้ำหนักของตัวรถเนี่ย ความหนักของตัวรถเนี่ยด้วย มันเป็น X300 เครื่องมันก็จะใหญ่หน่อยแต่รูปลักษณ์เนี่ยดูเหมือนเล็กนะครับผมก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆ Honda Click นะครับผมไม่งั้นก็เวฟทุกคนที่ขับ X300 ก็น่าจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันเล็กนะ แต่จริงๆแล้วมันจัดอยู่ในพวกเรียกว่าเกือบจะซุปเปอร์คาร์แล้วมั้ง ก็คือ เครื่องยนต์มันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม คราวนี้ ด้วยน้ำหนักมันเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่ารถแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขโมยยากนิดนึงนะครับผม แล้วก็เรื่องของดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเรื่องของดีไซน์นี่นะครับผมดีไซน์ก็เราเห็นได้เลยว่าดีไซน์ของรถรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีคนเนี่ย ไปซื้อแล้วก็ชอบนะครับผมก็ถ้าเป็นวินเทจหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นสายนี้สาวๆชอบขับกันเยอะนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไฟท้ายผมชอบไฟท้ายเขานะ คือเขาออกแบบได้สวยมากนะครับผมแล้วก็ในไฟท้ายตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งครับผมก็ ในราคานี้เนี่ยเราได้มานะครับทั้งดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่มีกั๊กไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีตัวABS อะไรไม่มีนะครับผมก็ เป็นสไตล์นี้ไปเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยจากที่ขับเนี่ยแน่นอนครับผมว่าในตัวที่ขับเนี่ย ขับไป70กิโล ก็ รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับผมแล้วก็ต่างๆโซนต่างๆของรถเนี่ยผมชอบหมดเลยนะครับผมแต่แน่นอนการซื้อรถมามันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอันนี้ข้อดีเราพูดไว้แค่นี้ก่อนต้องบอกก่อนว่าผมขับไป70กิโลแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องรถเยอะขนาดนั้นนะครับผมถ้าสมมุติว่าอันไหนผมไม่แน่ใจผมก็จะไปถามเพื่อนที่เป็นช่างหรือว่าผู้ที่มีความรู้แต่ว่าอันนี้เอาจากตัวเองก่อนนะโอเค ไปเรื่องที่ข้อเสียกันบ้างอ่ะเรื่องของรูปลักษณ์นี่ผมให้ สำหรับผมนะผมไม่เคยขับรถคลาสสิกมาก่อนนะครับผมหรือว่าสายนี้เนี่ยแนวนี้เนี่ยผมไม่เคยขับมาก่อนผมให้เต็มเลยครับผมซื้อเพราะรูปลักษณ์จริงๆนะครับผมเรื่องของข้อเสียนะครับผมมาว่ากันที่ข้อเสียกันเลยนะครับผมแน่นอนมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคำเตือนนะครับผมว่า จริงๆเนี่ยในเรื่องของข้อเสียแล้วก็ข้อดีเนี่ยแต่ละคนมองไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมองข้อเสียของผมเป็นข้อดีนะครับผม หนึ่งเลยครับผมใน เพราะมันมีน้ำหนักเยอะนะครับผมเมื่อกี้ผมบอกไปว่าน้ำหนักเยอะมันดีครับผมรถมันขโมยยากนะครับผมเพราะว่าหนักมากจริงรู้สึกว่าจะ660กิโลนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้หญิงขับเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเขาจะเลื่อนเหมือนเลื่อนเวฟเลื่อน PCX อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเลื่อน Honda Click อย่างเงี้ยค่อนข้างที่ยากหน่อยนะครับผม ในส่วนของเรื่องที่2ครับผมเนี่ยคาดหวังว่ารถแนวนี้เนี่ย U-Box มันเนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมซื้อคันนี้มานะครับผมเพื่อที่จะเอาไปเดินทางนะครับผม เอาไปเดินทางแบบเดินทางต่างจังหวัดแบบนานๆนะครับผม แต่ U-Box ค่อนข้างที่จะเล็กนี่ครับผมใส่กล้องโดรนมินิตัวเดียวนะครับผม ก็คือเต็มแล้วนะครับผมหมวกใบหนึ่งนะครับผมก็ใส่อะไรไม่ได้แล้วนะครับผม เห็นไหมครับผมอันนี้ก็เป็นความคาดหวังของผมเนาะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ประมาณ3วันผมไปซื้อ PCX มานะครับผมซึ่ง PCX นี่โอ้โห U-Box ใหญ่มากนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นรถแนวเดียวกันแต่ว่าเราคาดหวังไปไงแต่จริงๆเขาออกแบบมาอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะโอเค เรื่องที่3นะครับผมอ่ะข้อเสียข้อที่3นะครับผม หลายคนบอกผมว่า ในรุ่นแรกๆเนี่ย Lambretta X300 เนี่ย ข้างในเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยมันจะไปแทกกับ U-Box แล้วมันจะทำให้หม้อน้ำเนี่ยรั่วแต่รุ่นถัดๆไปเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมหรือว่าเขาจะพัฒนาแล้วอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ร้านของเพื่อนของผมนะครับผม โอเค ข้อที่4ครับผมบางคนบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีน้ำมันซึมออกมาเอ้ยซึมจริงเว้ย ว่าซึมจริงนี่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับผมเหมือนกับมันปิด เขาเรียกว่าไม่สนิทนะครับผมแต่หลายคนก็เจอปัญหานี้นะครับผมซึ่งผมชอบฝาน้ำมันนี้นะไม่อยากจะเปลี่ยนจริงๆเขาบอกว่าสามารถไปเปลี่ยนเป็นของX อะไรสักอย่างเนี่ยคือผมชอบนะปึ๊บเปิดออกมาแล้วก็นี่นะครับผมหลายคนก็ไปเปลี่ยนฝาน้ำมันนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบว่ามันออกแบบดีนะ แล้วก็ปิดนะครับผม สำหรับอันนี้ นะครับ แล้วก็3เนี่ยเอ้ยน่าจะเป็น5แล้วเนาะเรื่องของน้ำมัน จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยต้องแยกก่อนว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึก ด้วยรถเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นไอ้ Honda Click PCX เครื่อง 160 อะไรพวกนี้นะครับผม เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะประหยัดน้ำมันนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันคือเครื่อง 300 นะครับผม207 208 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของน้ำมันเนี่ยก็จะรู้สึกว่าขับทางไกลหรือว่าขับในเมืองที่แบบ ซิกแซกซิกแซกหน่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะ กินน้ำมันอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็น้ำมันเนี่ยรู้สึกว่าใส่ได้7ลิตรนิดๆนะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วน เรื่องต่อไปนะครับผมในข้อเสียเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเข็มน้ำมันเนี่ย เวลามันอยู่ขีดสุดท้ายเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าใครเคยเจอหรือเปล่าเข็มน้ำมันเวลามันอยู่ขีดสุดท้าย ถ้าสมมติว่าเป็นรถเวฟรถอะไรพวกนี้มันก็จะกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหรือว่าเป็นคลิกอะไรพวกนี้มันก็จะกระพริบใช่ไหมก่อนที่จะหมดนะครับผมอันนี้เนี่ยเมื่อคืนผมขับไปนะครับผมก็เรียกว่ามันอยู่ขีดสุดท้ายแล้วตั้งแต่ผมซื้อมาแล้วขับมา แต่ว่าก็ไม่กระพริบแต่มีอาการสำลักน้ำมันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยรถเสียหรือเปล่าวะ จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของน้ำมันมันน่าจะอยู่ที่ เขาเรียกว่ามันอยู่กับเสมอตรงท่อที่ส่งไปยังเครื่องยนต์นะครับผมก็เลยทำให้ มันสำลักน้ำมันซึ่งเราก็ตกใจนิดหน่อยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งครับผมเขาบอกว่ายางนะครับผม ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรนะยางที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าโค้งเนี่ย อันตรายนะครับผมด้วยอาจจะทำให้ลื่นนะครับผมแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือมันทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บน้ำดีเกินไปทำให้น้ำเนี่ยตวัดมาที่คนขับแล้วก็คนนั่งซ้อนท้ายนะครับผม อันนี้ผมยังไม่เคยขับหน้าฝนนะแล้วก็ยังไม่รู้นะครับผมในส่วนของเรื่องนี้แต่ว่า มีเรียกว่าเพื่อนผมที่เปิดร้านหรือว่าที่เขาซื้อ x300 ไปใช้ก่อนเนี่ยคือเขาก็บอกอย่างนี้ แล้วก็เรื่องต่อไปน่าจะเป็นเรื่องที่7นะครับผมเรื่องของโช้ค ที่ มันแข็ง คือต้องบอกอย่างนี้ครับแต่ว่าในมันมีเหตุผลของมันเนาะ ก่อนที่ผมจะไปซื้อ x300 ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมเนี่ยตัดสินใจอยู่ ไปดูแล้ว กำลังจะจองแล้ว แล้วพอดีวันนั้นผมไปอ่านรีวิวมานะครับผมเขาบอกว่าโอ้โหขับ x300 เนี่ย หรือว่าขับ Lambretta เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับผมที่ไม่ติดนะครับผมโช้คแข็งจนเกินไปยาง บลาบลาบลานะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าโช้คเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งผมเจอไหมผมเจอเหมือนกันนะครับผมทุกวันนี้ก็ยังเจอ แต่ คือเอาง่ายๆว่าบางคนบอกว่าเหมือนขับม้า นะครับผม ซึ่ง อธิบายก่อนว่า ตัวโช้คตัวนี้เนี่ยมันมาจากโรงงานนะพอมันมาจากโรงงานเนี่ยหลายคนหรือว่าช่างหรือว่าเพื่อนผมที่ เขาเปิดร้านซ่อมรถหรือว่าขายอะไรเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันนิ่มต้องขับไปประมาณ 400-500 กิโลนะครับผมแล้วโช้คมันก็จะนิ่มไปอัตโนมัติเหมือนมาแรกๆเนี่ยโช้คมันก็จะค่อนข้างแข็งพอโช้คมันแข็งเนี่ยมันก็เลยทำให้คนขับที่ขับออกมาจากศูนย์หรือว่าจากไปซื้อมาใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะเทือนแล้วก็มือมันชานะ ผมก็เลยตอนแรกที่ผมไปดู ผมตัดสินใจไม่ซื้อเลยแล้วก็ผมไปซื้อ PCX มาเลยพอไปซื้อ PCX เสร็จปุ๊บเฮ้ยใจมันก็ยังอยากได้ x300 ผมก็เลยทักไปหาเพื่อนที่ขับx300 เหมือนกันนะครับผมเขาก็เลยบอกผมว่า จะไปเอาอะไรมากในรถที่มี CC ขนาดนี้เรียกว่าเป็นรถที่มี CC เยอะแต่ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำแล้วก็คลาสสิกแล้วเป็นรถนอกด้วยนะครับผมก็เป็นรถ อิตาลีนะครับผมแล้วมันขายในราคานี้เนี่ย เรียกว่ามัน dump เกรดของ อุปกรณ์ต่างๆมา ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องแลกด้วยความที่ว่าเฮ้ยรถ CC ขนาดนี้ แต่เราเนี่ยก็ต้องได้คุณภาพของอะไหล่บางตัวเนี่ยกลับมาใน คุณภาพที่ต่ำลงนะครับผมแต่ว่าโอเคแหละเมื่อมันถึง 400 ถึง 500 กิโลมันอาจจะนิ่มนะครับผมแต่บางคนเนี่ยยังไม่ทันนิ่มเลยขายซะละนะครับผมอันนั้นก็เรียกว่าเป็นแล้วแต่คนนะครับผมว่า คุณจะ ไปถึงจุดไหนในตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยผมกะว่าเฮ้ยผมจะขับออกทริปแล้วไปเรื่อยๆนะก็ลองดูว่า ในช่วง 1,000 กิโลแรกเป็นยังไง 4,000 กิโลแรกหรือว่า 10,000 กิโลแรกมันจะมีอาการเป็นยังไงบ้างตอนแรกที่ตัดสินใจไม่ซื้อเนี่ยเพราะว่า ผมเนี่ยจะเอามาขับออกทริปแล้วถ้าสมมุติว่ารถมันไม่นิ่งหรือว่ารถมันคุณภาพที่แบบเฮ้ยจะต้องแวะซ่อมแวะซ่อมแวะซ่อมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยทนรูปลักษณ์นะครับผมรูปลักษณ์ของรถไม่ไหวก็เลยต้องไปเอามานะครับผมซึ่งก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรเลยนะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ชอบเลย นะ โอเคนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับผม ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้จะถือว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับผม ก็คือ Lambretta เนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าร้อนง่ายเพราะด้วยเครื่องยนต์เนี่ยสูงใช่ไหมเครื่องยนต์เนี่ย CC มันสูงเวลามันขับไปสักแป๊บนะครับผมก็จะร้อนทั้งคันเลยร้อนในที่นี้ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยร้อนจนขาเราร้อนอะไรนะก็คือเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงนี้มันก็จะมีตะแกรงที่เป็นใบพัดนะครับผมก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานแล้วก็ พัดลมมันก็จะหมุนพอหมุนปุ๊บมันก็จะคลายความร้อนตรงนี้คันคนที่จอดอยู่ข้างๆก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยร้อนๆหน่อยเราตรงที่นั่งอยู่บนรถก็จะรู้สึกร้อนๆหน่อยเหมือนกันนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบนี้จริงๆนะครับผมว่าเฮ้ยรถมันร้อนแล้วก็อย่างหนึ่งใน U-Box นะครับผมใน U-Box เนี่ย มีคนบอกผมว่า ด้วยตรงข้างๆตรงเนี้ยนะครับผม มันเป็นเครื่องยนต์เนาะมันก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเอาพวกมือถืออะไรที่มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีอะไรต่างๆใส่เข้าไปในนี้ อาจจะเกิดความเสียหายได้เพราะมันร้อนจริงๆผมเมื่อคืนลองแล้วถ้าสมมุติว่าเอาเนื้อเข้าไปไว้ใน Lambretta นะครับผมขับสัก200 กิโลสุกนะครับผมอันนี้เราเล่นเป็นมุกนะเป็นมุกนะโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ X300 Lambretta นะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผมในราคา 156,000 หรือว่า 170,000 เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะรับได้นะครับผมแต่แล้วแต่ว่าแต่ละคนเจอปัญหาอะไรมาก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า คนเรามีความคิดแล้วก็มุมมองที่ไม่เหมือนกันผมอาจจะมองในมุมที่ดีนะครับผม แต่ว่าผมบอกงี้ก่อนตรงนี้นะในข้อเสียของมันที่เมื่อกี้ ที่บอกว่า มันร้อนแล้วก็มันเป่าพัดลมมานะในข้อดีของมันนะครับเวลาขับหน้าฝน หรือว่าแบบฝนเพิ่งหยุดใหม่ๆแล้วเรารู้สึกอากาศเรารู้สึกเย็นนะ ตัวนี้ช่วยได้นะครับผมมันจะทำให้เราเย็นขึ้นโอเคครับผมอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจแล้วก็สั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ channel นี้จ๊อดจัดแน่ ไปก่อนวัยรุ่น Thailand แดนอธิปไตยบ๊ายบาย